กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน่อย Channel เนาะ มื้อนี้สิ สาวหน่อยสิออกไป เอาเครื่องหลังจากสั่งเครื่องกับอาริต้าน้องรัฐเนาะ สั่งชุดนอนเนาะไปเบิ่งกันว่ามันสิตรงปกบ่สิไปเอาอยู่ อยู่สาขาอนุสิตอยู่เซนี่เนาะพี่น้อง สิไปกับน้องรัฐแล้วก็สิพากันไปกินข้าว บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนตินี่ แต่นี่ก็ยังฝนตกล่ะ บ่ได้ไปทางใดเนาะ มื้อแลงก็เป็นมื้อวันเกิดวันดาทำอิฐว่าสิพากันไปเฮ็ดกินซอยเจ๊รอนหั้นแหละแต่ว่าเจ๊รอนบ่ได้เฮ็ดซ้ำเนาะบ่ได้จัดอยู่เรือนสิพากันไปจัดอยู่ร้านอยู่ลองเสียนอยู่ร้านเซาหลิงพี่น้อง มื้อแลงสิไปวันเกิดวันดาเนาะไปครบทีมงานยูทูบเบอร์หั้นแหละ
ทางเข้าเรือนเพิ่นอันตรายหลาย
แม่นเพิ่นว่าอีกอย่างเลาว่าแชตหาเจ๊รอนว่า
สบายดีเด้อ เอฟ ซี สาวน้อย
บ่มีไผเฮ็ดกินซอยพอดีเขาว่า
เอาเว้ยถึง
เออถึงบ่อยู่เออถึงไปเฮ็ดเวียกล่ะข้อยก็ว่าว่าสิไปเฮ็ดซอยอยู่กับน้องรัฐเพิ่นว่าโอ้ยก็อย่าแหละบ่ได้เมือเซบ่ได้เมือตลาด
มาถ่าย
ไป
มันก็ฝนตกแหน่นะเนาะ
แม่นฝนตกสามมื้อสามคืนนะพี่น้องแบบว่าตกตกบ่ได้หยุดนะ คือจั่งซี้แหละ
กลัวแล้วสามมื้อ เป็นทิศ
เขาว่าตกจนสิฮอดวันที่จนเบิดเดือนนี่
วันที่เท่าใด
ที่ยี่สิบมื้อนี้ที่เท่าใดยี่สิบแปดแล้วนี่ ยังอีก
เบิดเดือนก็ยังสองสามมื้อ
แม่นเพราะว่า มันสิตกใส่อันนี้เด้จักหน่อยก็ออกพรรษานี่น้ำขึ้นเขาสิช่วงเรือนี่
ตกใส่ห่อข้าว
อืม
ไป ส่งก็ส่งขาดเด้อเฮ้ย
เซ็กซี่เนาะ
ส่งขาดกด
โอ้ยผู้ใดสิมาแนมเบิ่งเรา
ฝนตกจนว่าบ่มีนุเครื่องนุ่ง
คือกันสลิปก็บ่แห้งขอโทษนำพี่น้องเอ้ยตากสลิปนี่
ใช่แต่มีหลายโต
แม่นขอมีแต่ว่าอ่าขอแต่ว่ามีหลายตัวซื่อๆนะ ไปไปทางไหนทางนี้ ผู้ทางพี่น้องสิให้เบิ่งซะหน่อยให้เบิ่งทางนี่แน่
จับเครื่องก่อน โอ้ยอยากเที่ยวออกนี่นะ
บ่อยาก ปีก็สิเบิดล่ะ สิไปรอเนาะสองสาวมื้อนี้บ่มีเวียก เพราะว่าฝนมันหยุดแหน่น่ะก็เลยพากันออกมา สิไปเอาเครื่องอยู่อนุสิตนี่แหละทุกคน มาเบิ่งกันว่าสิตรงปกอยู่บ่พาพากันสั่งชุดนอนเนาะ
สามคนสาม
สามคน
ตาท่านตื่นนะเนาะ
แม่นตื่นแล้วติบ่ทันลุกซื่อๆ
อืมตื่นก็ยังสิเสียงเขา
มันฮอดหลายมื้อแล้วแหละประมาณสองสามมื้อแล้วแหละ
ป้าเพิ่นทางสาธุ
ป๊าสาวสิบ่เลิกก็ป๊าลงลาดเลิกเด้นี่
หัว สำเพลงไอ้กล่องไว้ได้
สามโมงแล้วได้นี่ จะบ่ได้ว่า
เบิ่งนี่ยังคือตอนเช้าอยู่เนาะ
แม่น ไป
โอ้ยอย่าสิพากันขึ้นนะ <laughs> สิเกี่ยวออก
<laughs> เรือสิกินทุเรียนบ่
เข้ามามื้อนี้ได้เฮ้ย
น่ะ
ทุเรียนน่ะ
เด้อยู่นี่เด้เบิ่งก่อนไปเบิ่งเอาเบิ่งเครื่องก่อน สั่งโลดจ้ะ หลังจากไปเอาเครื่องแล้วเนาะพี่น้องพากันมาแวะกินตำส้ม ข้าวบ่ทันกินเดะนี่ เอาทางสอดลูกชิ้นนำเด้อ
เอาทอดลูกชิ้นหนึ่ง
มากับน้องรัฐสองคน
ตำปูม้ากุ้งสด เอาบ่ยำหอยเด้อ
เอาอันหนึ่งก็ได้
เอาอันนี้นำอันหนึ่ง
แล้วก็พอเป๊ปซี่เอาบ่เป๊ปซี่
อืมเป๊ปซี่อันใหญ่
แก้ว
เอาสอง
เป็นสองก็ได้
สองแก้ว
ถ้าสักก็เอาเป๊ปซี่กับน้ำหัวเสือก็ได้บ่ทันอยากกินน้ำบ่ทันได้กินข้าวเดี๋ยวบัดเมื่อห้องเราจั่งสิแกะเบิ่งเครื่องเนาะทุกคนว่ามันสิตรงปกบ่
มีบ่อาริตานำบ่
ฮะ
หรือว่ามีแต่ของเรา
ห้องอดิตาเราสามคน
สามคน
เพราะว่าเพิ่นสั่งเครื่องสั่งเป็นชุดนอนเนาะทุกคนท่าเบิ่งว่าสิตรงปกบ่ร้านที่อดิตาเพิ่นเคยสั่งและสาวน้อยสั่งเนาะชีวิตประจำวันของสาวๆเนี่ยทุกคนตื่นมาตื่นมารอกินข้าวแล้วก็เอาเครื่องสั่งเครื่องบ่ได้ไปไสเนาะเราบ่ได้ทำอิฐว่าสิไปบ้านบ่าวสุกกับน้องรัฐสองคนว่าสิขี่รถจักรไปก็เลยว่าคาวันเกิดบรรดา
กิน แม่นมื้อหน้าก่อนซะเออ
วันเกิดแล้วเนาะ ซีรีส์วันเกิดแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อเราจั่งไป
แม่นปะไอ้แสงเลาอยู่นี่แหละไอ้คำแสงก็มา
ขี่รถจักรไป ว่า
น้ำหลายไปเบิ่งบ่ได้เดะพี่
บ่
น้ำมันหลายแรงมันมันล้นหั้นนะ
มันฟูแรง ไอ้คำแสงก็ไป
มันเบิ่งก็มันก็สิเสี่ยงแบบเราย้านหั้นนะ
คือตอนบักสุกไปตอนนั้นแรงก่อนแม่นบ่
บ่แฮ่งก่อนไปกับบักสุกอีก
ย้านเนาะบ่อยากเสี่ยง
เพราะว่าน้ำปีนี้แบบน้ำท่วมหลายภาคเหนือน่ะท่วมจนเบิด
แม่นแล้วก็น้ำขึ้นแรงเนาะทุกคนแบบน้ำป่ามันมาแรง
เชียงของเชียงของอืม
อีกอย่างฝนมันก็ตกริน
ฝนตกเลยเนาะพายุพายุอั่นมันเข้าทางเวียดแต่เราประเทศเราใกล้กับเวียดนามแหน่
แม่นมันก็เลยว่าขึ้นไว
ย้าน โอ๊ยอยากน้ำแล้วคนคิงลุกจักน้ำท่วมอยู่ไทยก็สงคราม
มีแต่แนวเนาะ
อยู่บ้านเราก็โจรปล้นงัวบ่เห็นบ่เขาฆ่าอันนั้นลง
คนอยู่บ้านข้อยเขาปล้นอยู่ทางไปบัดภูหั้นแหละ
เขาฆ่าเอาแต่ซี้น
ลักกระเป๋าเงินเงินสิบปลายล้านแบบว่ามันเป็นร้านขายเครื่องเครื่องเครื่องเรือนเครื่องก่อสร้าง
เออ โจรหลายหลายอยู่บ้านเรา
แล้วมันไปไขเอาในลิ้นชักซี้แล้วก็เบิ่งในอันนั้นกล้องวงจรมันก็จับเอากระเป๋ามันว่าเงินในหั้นสิบปลายล้าน
อืม อืม
ว่าช่วยกันแชร์แหน่
สิบปลายล้านกีบ
อืม
ไคอยู่แต่บ่เป็นบาทโจรหลายหลายอยู่บ้านเราโอ๊ย
เทิงโจรเทิงแบบโอ๊ะ
อ่า
จักสิว่าหลาย
น้ำก็ท่วม
เดี๋ยวท่าอลิตาก็โทรถามอลิตาก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเราผิดกันเพิ่นนะ
คือกันกับ
เดี๋ยวท่า
ปลาแดกอีห่าผัวเป็นตาหี
ปลาแดกอีนางนี่คือ <laughs> อิหยังเกาะ
ปลาแดกอีห่าอาหารอีห่านี่เป็นตาหีเหม็น
มาแล้วนะทุกคนน้องนัดสั่งเป็น
อลิตา อลิตาเลาอยากไปห้างตัวอันนั้นหั้น
อยู่บางยอบ่เอ้ย
บ่อยู่วัดจอมเพชร
บัดจอมเพชรไปติจักมื้อเออเออบัดเราไปบ้านบักสุกเราไปแว่ติเฮ้ย
เนาะ ไอ้อลิตานี่มันอยากไปนำ
ชวนมันติให้มันขี่
เออบัดแล้วจั่งไป
ให้มันขี่รถ
กลับมา
เจ้าก็ได้เอารถไปสองคัน
อืม
มาเด้อพี่น้อง อันนี้ตำ อืมอันนี้ตำยำหอยนางรมค่ะ
ว้าว
อืม
ว้าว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 
เป็นตา เป็นตาแสบดาก <laughs> เสียงขี้
ลืมบอกว่าเผ็ดเนาะแล้วเผิมบักพริกแต่เบิ่งทรง
อันนี้เป็นตำกุ้งสดปูม้า
ยังดอกแขวออกเมื่อคืน
โอ้ยละ อืมข่อยนี่ได้กินแล้วก็เอานี่เฮียได้เลยอันนี้นี่ เวิร์ดล่ะ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
อืมมาสิจัดให้ละ
มันเหมือนไม่เหมือน มานั่งนำกันที่บ้านของหลาน นี่บ่ครับเห็นบ่ครับมาลองซะลองชิมกันก็ได้ เดี๋ยวสิลองชิมกุ้งสดเด้อ ว้าตัวเด้งๆอืม อืม ว้าแบบแบบหวานแฮะ
อร่อยมากเลย
อืม แซ่บแซ่บทุกคน กินหาอริตะเนาะกินก่อน
อาริตากำลังออกมา
มา กิน
แสบแขว
แซ่บเนาะทุกคน เปลี่ยนหา
กูมาแล้วไฮไลท์อยู่ด้วยนี่เนาะสองโตกู
อืมสดขนาด อืม อันนี้เป็นหอยยำนางรมค่ะทุกคน กินกินน้องนัด
แต่อยากไปกินบุฟเฟ่ต์อยู่ไทยนะเนาะถูก
อืม
มีหอแซลมอนแซลมอน
ไอ้แซงน้ำมาจากหมู
จ้ะน่าจะหอดเบิ่งบ่ายโมงมั้ง ได้ยินแต่เสียงเพราะว่าเรานอน
นอนบ่ทันตื่นบ่
ถ้าหากันนอนหกโมง
ข้อยได้ยินอีดอกเสียงรถข้อยตื่นแล้ว หวานบ่ เขาบ่ทันกินได้นี่ มาพี่น้อง
แต่จะเอาลูกเอาลูกชิ้นมาก่อนเนาะ
เออ อ๋อปูม้าสด ย้านดอกแขวหลุด สิลองชิมหอยเด้อ ป๊าดได้หลายโตแรงพี่น้อง หอยนางรม
บ่จัดจ้านปานใดเนาะ เพิ่มหวานกับส้มอีกพอดี
เอามือซะ มันมีอันนั้นเนาะ อันนี้เป็นยำเนาะ
อืม
คิดว่าแบบเราสั่งเป็นแบบอันนั้น
ทรงเครื่องหั้นบ่
เออ นี่ทุกคน อื้อหือ สาวหน่อยมักกินเหงา บ่เมาค้างบ่
บ่
บ่ค้างบ่หนักบ่เจ็บหัว
มาสิถือให้
แปดขวดสี่คน
มันเหมือนเนาะเออคือว่าแบบ
ก็บ่แห้งเนาะ
เออ
อุ้ยบ่แห้ง
จังมาสีขวด
บ่ปกติคันข้อยเมาก็สิแบบหนักเจ็บหัวลุกบ่ได้ซี้นะ
แห้ง บ่จะบ่ได้เมาปานใดเขาเบิ่งจากเพิ่นมีแต่อีปูผู้เดียว
ข้อยขับรถเด้ข้อยบ่กินหลาย
ไปเด้อกันดาวบ่แดง
ฮะ
มันเกิดบรรดา
ไปหั้นแหละ
แล้วจัดอยู่โรงเรียน ถ้ามี น้องนัดว่าก็พอว่าสิไปเฮ็ดของกินซอยเจดอน ก็บ่ได้เฮ็ดจ้ะ
มันมีคนจอง
จัดอยู่ร้านก็ดีคือกัน
ก็ล่ะ อาริตามาม่าเนาะทุกคน เขาสั่งอีกอยู่ สั่งเป็นตำ รวมทะเลเนาะ
ตำซุปใส่หมี่
โมงนะ สี่โมงนะ เดี๋ยวเมื่อห้องทาไข่เบิ่งสุดเอานะ
ไปเฮ็ดเล็บบ่นะ
เฮ็ดอยู่รักเก็ตปะ
ข้อยสิไปเฮ็ดร้านเก่านี่แหละเขาจ่ายแสนหนึ่งเพิ่นละรูดเบิดเขาเขาสิแก้ให้
ไปบ่ แล้วเออเราบ่เอาเงินนำบ่
ก็สิตื้มประมาณสี่ห้าสิบนี่แหละ
มาเปิดร้านใหม่บ่ มันคือโดดไวแท้
อ๋อแบบรับประกันดิ
มันเป็นนำ อืม รับประกัน
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า
แนวอั่นเฮ็ดขึ้นก่อนสิไปดำนาหั้นเด้บัดตื่นมามันรูดแล้วอันหนึ่งบัดลงดำนามันเห็นรูดเบิดสามสี่อัน เราว่าเราสิแก้ให้ใหม่
อืม วู้ปีนใหม่จ้ะ หลังจากกินตำส้มแล้วนะทุกคน
เป็นเลาะเป็นเลาะวันนี้นะ
ใจเบิ่งน้ำคลองน้ำคือแห้งๆเอาน้องลาดจับ
น้ำหลายหลาย แต่กี้เหอะคอนใหม่เนาะมาเนาะ
แม่ ญาติน้ำท่วมทุกคน
ท่วมแท้เพราะว่าอยู่เหนือท่วมหมดแล้วมันสิไหลลงมาหาเรา
แม่นทางใต้ยังกันท่วมปีนี้ ตอนนี้สาวน้อยกำลังสิเมื่อเอาเครื่องเนาะทุกคนเพราะว่าเอาเครื่องนุ่งสิใส่ไปวันเกิดบรรดา บ่ได้มีเครื่อง
ฝนตกหลายหนาวเว้ยเนาะอากาศก็ว่าเนาะ ตกหลาย ป๊าดหนาว คันมันหล่นอันนั้นกันเดือนนั้นท่วม
หลังจากสาวหน่อย พากันไปกินตำส้มกับน้องรัดอลิตาเนาะ แล้วก็สาวหน่อยข้ามเมื่อบ้านเนาะเมื่อเอาเครื่อง พาน้องรัดมาเอาเครื่องอีกเนาะทุกคน เพิ่นมาเอาเครื่องมาซัก ร้านค้าประจำเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิถามเพิ่นว่าเพิ่นซักไปเบิดเท่าไหร่ อันนี้อยู่บางยอเนาะทุกคน ถือได้อยู่บ่ โอ้ยเจ็บท้องดิบัดนี้กินตำส้มลงไป เท่าไหร่หันรวมเบิด
เออเอาแหละ
ว่าน้องนัด เบิดเท่าไหร่
แค่หาตากให้พวก
แสนหาตาให้พร้อมนะทุกคน
สิครับบอมากค่ะสิครับ
ปอ มาครับจ้าจ๋อ
ถ้าจะบนยากเฮ้ย เครื่องใดใช้แก่แต่บ้านนี้ เออ ว้า
คือว่าไว้ทางดังบ่
บัวแค่ไหนก็ได้ ขอบใจเด้อ
แหงอยู่บ่แหละ บ่น้องนัด แหงบ่
เออ
<laughs> ใส่เปิดแผ่นจังไดนี่
โดดลงที่สาว
โอ้
มาเบิ่งว่าสิตรงปกบ่เนาะทุกคนอาริตาเพิ่นสั่งสุด
นี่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  นี่
เออ
นี่
นี่เออ มาเออเอาขอบใจ เพิ่นสั่งสุดนอน
ของใครเนี่ย
ของคอย
คือสิแม่นว้าคืองามแต่มาขายเบิ่งดูนะ
งามเนาะ
มาสิถือเอง
ให้ใครเนี่ยเด้อเฮ้ย
โอเคละโตตีเฮ้ย
เออเอาของอดิตะก่อนค่ะ
ป้าของอาริตางามอีหลี
ฉันเลือกสวยค่ะ
ขายข่อยติวะ
ขาสั่นจ้ะ
โบสัน
บ่สั่นเออคือหน่อยเถอะเฮ้ย
สั่น เจ้าค่ะ
<laughs> สิได้ขายต่อบ่จักนี่
ฉันจ้ะ เขิน
ก็ได้อยู่ตัวมันเคินเวลาจะนั่งหั่นติ
เอามันก็เป็นอันนี
เออหางามได้หางาม
้
อื
อื
มบ่มมีหน่อยเลยเฮ้ย
อ ไผบอกให้เจ้าสูง
ผ้าสันอะไรได้พอมันยุ่มอยู่นี่เด้อเฮ้ย
เออ มีแน่เพื่อยางเพื่อย่างผิดผู้ที่ขอดแข็ง
ได้
ขนาดแคนกัน
อะกู
อ้าว
แต่ว่าตรงโป๊กอยู่แต่ว่าตัวน้อย
อันนี้ก็ของอลิตาอีก
เออแม่นบ่
เกิดมาสูงจะได้เบอร์สามจะต้องสร้างเบอร์สี่เนาะ
บ่เพิ่นมาเป็นฟรีไซส์เพิ่นว่าผู้คนถือผ้านี่
ไม่บุ้งเลย ไม่บุ้งเนาะ
เออ บางคนอันคน
แต่งามเด้
ชาวจีนเขาใส่คืองามเนาะ
เขาบริสูงเด้อเฮ้ย
ก็ตัวหน่อยเนาะ
อืม
ตัวที่สอง
ตัวนี้เคิร์นอีกว่าจ้าของข่อย
เอาเปิดเปิด
เธอดีค่ะเลยเฮ้ยใส่เดียวกัน
เออคือบางแห้งเถอะเฮ้ยตัวนี้ มาตัวจะสั่งขึ้นน่ะอดิตาสั่นอีกอดิตา
ตัวนี้ก็สิแห้ง
จะไปขายไผว่าวันนี้
อากุย
ตัวนี้ตัวใหญ่แน่
ของเฮาสิบ่สั่นจิลิตบ่
โอ้ยว่ากูเป็นสูงนี่แหละสะเพิ่นเนี่ย
ตัวนี้คนที่นุ่งได้อยู่ว่างอันนี้เนาะคอยใส่แล้วพอดีค่ะแตก
บางเว้ยตัวนี้
ลูกแตก
มันยืดอยู่เห็นบ่หัน
ได้อยู่แต่ว่าเขินเนาะอดิตา
และเกิดมาสูง ใหญ่ยาวอะไรบอก
ซ้ำกันกับโต๊ะขายต่อให้กูเลย
แต่ว่าเสือหันพอดีเนาะ
อันนี้ของข่อย
ขายโหลดขายโหลดของเจ้าหา
อันนี้เขาจะหน่อย ฟาดิตะสองโตพุ่นเนาะ ขอคือกันเนาะของเฮาเนาะ
เออ
ของข่อยอันสิมีค่าสารนำ
อ้าวถาเบิ่งของน้องรัด แต่ว่าของเจ้าสร้างตัวหันโคตรงามเลย
เออแพ้คนคือหนุ่มแต่ว่า
แต่ทรงโตหันงามเนาะ
ฮะแลโคตรงามยังว่าข่อยมักตัวหันของเจ้า
ใจบ้านบ่แพ้คนคือหนุ่มแต่ว่า
เอามันคนละแพรกันเฮ้ย
เออ โอ้โห
เบิ่งน้องรัดลองใส่เบิ่ง
เบอร์เบอร์ของหน่อย
ทะเลใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่เฮ้ย
ถือว่าตรงปกแต่ว่าตัวนี้อยากหน่อย
อินกับการนอน
เบอร์สี่เห็นบอกแต่ต้องสร้างเบอร์สี่
อันนี้เป็นเบอร์สามเนาะ
แม่นมันมีเบอร์มัน
เออมันต้องเห็นบอกมันต้องมีเบอร์
หน่อยที่ใส่
แต่ต้นนะข่อยมันเป็น สองเอลเลย
ใหญ่บ่ของข่อย
ใหญ่ใหญ่อู้น้อย
ใหญ่แห้งเถอะล่ะ
ไปเปลี่ยนกันปะ
พอดีเลย
เบิ่งลองก่อนตี้ลองใส่ก่อน
ของข่อยมีต้นนะหักเปลี่ยนกัน่ไหม
สวยอยู
เบิ่งเสือของข่อยมักของข่อยเด้ข่อยมักผาข่อย
สวยอยู่เอ้ยสวยอยู่
เบิ่งเสือมันเบิ่งอริตะ
มีค่ะสาร
งามใหญ่ใหญ่สำพงข่อยวานนี่เลย
เอองามอยู่ใส่มันชอบเจ็บค่ะ
เจ้าใส่ผู้ที่ตุ่มเอานี่เห็นบ่นี่
เอองามแต่ว่าใหญ่
งามหังใหญ่แฮงโอ้ยเจ้าสิได้เปลี่ยนกับข่อยแล้วแหละนี่
เออเบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งข่อยสิลองก่อน
อย่า สวย
เสียดายมันแหละมัน
สวยสวย
อันน่ะของข่อยเสียดายที่มันสัก
หนอเบอร์สาม
อ่ะมันงามเดี๋ยวไปตะเพงนะข่อยเตี้ยนะ
สวยสวยสวย
เสือไล่บ่ละเสือหันแกะออกเบิ่งติได้อีดอกเนาะ
สวยสาย แกใส่แต่เสื้อซ้อนนี่
ซุปซุป
ได้อยู่มันใหญ่อยู่เสือ
แต่ว่าของน้องนัดผู้ดีตัวอันนั้นขาสั้นนี่พอดีบ่
พอดีแค่ใส่
ถือว่าตรงปกเนาะของเจ้าเนาะ
ที่สร้างมานี่อยากได้ค่าสันเว้ย
แต่ว่าของอลิตา อยาก เขาเอาตัวน้อยให้คืนเบิดสอง
เคิร์นเบอร์สอง เคิร์นเบอร์สองเขาให้จะเลือกหน่อย
ของคนเบอร์สามเบอร์สอง ของอีหน่อย
เขาให้จะเลือกเปลี่ยน
มันข่อยงามได้แต่ตัวใหญ่
งามใหญ่ใหญ่
เบอร์หน่อยกับเบอร์สี่ค่ะของข่อยกับเบอร์สี่
เจ้าผัดอันน่ะเดเจ้าผัดอวบดิเอาให้เจ้าลองเบิ่งหน่อย
อ่ะ
ถือได้เปลี่ยนกัน
งามอยู่
เอาสิเอาเอาตัวนี้แน่ข่อย
สีบัวแล้วเพิ่นมาสีออก
มันข่อยสิลองใส่เด้อ
ใส่ก็งาม อุ้ยหนาหักนะตัวนี้มันเป็นแบบสไตล์แบบน่ารักมุ้งมิ้ง
ใส่ใส่ไปวันเกิดมันลาเลยไปมื้อแลง
จะโอ้ยก็ว่าอยู่จะบ่ปีนเครื่อง
มันเป็นน่ารักมุ้งมิ้ง
เอองามด้วย
ใช้ด้วยแล้วมื้อแลง
แต่ว่าผ้าตัวนี้เป็นคือแบบตัวหันเนาะ
สไตล์ อืม
ข่าวว่าอยากเยอะมาก่อนค่ะ
ตะแพงตัวนี้ออกแบบ
เอออีหน่อยใส่
เกาหลีเกาหลี ส่งเลยซะเฮ้ย งามนะฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
ดูส่งมันตัวคุณ
บ่พอดีดอกส่งอ่ะบ่ทุกใส่ก็ได้
พอดี
เอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนอ่ะ
อืม
สุดท้ายอาริตาก็ได้ของซะหน่อยเนาะเพราะว่าของซะหน่อยมันตัวใหญ่อาริตาสูงดิข่อยใส่มึงเด้อผู้ผู้ดีแกคิริน
เพราะว่ามันใหญ่ อาจจะลองซุบขาใส่เบิ่งเลย
แกคิรินอาริตา
แก่ฮะแหละอืม
เด้ แม่นเลยผู้ดีอะเปลี่ยนกันเลย
เออขอทางสาย
ถือว่าตรงปกอยู่แต่ว่าของอาริตาตัวน้อยน้อยหนึ่งเนาะทุกคน
คันซุมเจ้าซื้อกับผู้ดีแต่ว่ามันเป็นน้ำข่อยสูงซื่อ
หาร บัดนี้บัดนา บัดนาจะข้าจะสั่งมันนี่จะบอกเบอร์เขา
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเบอร์น้อยเออเอาตกเอาเบอร์สี่
มีเบอร์สี่บ่
อืมมีบ่เพื่อหาเฮ้ย
เออตัวจะกระสวยอยู่เด้เนาะ
บ่มีแล้วใหญ่สุดกับเบอร์สี่
งามตัวนี้ก็งามนี่จะลองใส่ตัวนี้งามมึงเถอะจะเปลี่ยนใจอีก
ตัวนี้กับงามเว้ยโอ้ย
ตัวนี้เป็นกระทงคอละใบแห่งเป็นตะเพง
เออธงดุ่มอ้าวตัวนี้บ่มีธงแต่ตัวมึงสิถอ
บ่ตัวนี้บ่มีธงตัวนี้ก็คือคนถือพา
อ่ะตัวมีธงหันดีกว่าหน่อย
ตัวนี้มันเคิร์นได้เฮ้ย
บ่เขิน
มันก็เบอร์เดียวกัน
ตัวนั้นเขินกลัวขาหัน
มันเป็นผ้าจุ่มบ่ตัวนี้
มันบ่คอมันเฮ้ย
เออตัวนี้มันยังว่าอาจขึ้นแน่มันมันคือขาวขึ้น
ลายเคโรบีเอ้ยยังก็ หมีเคโรบี้อิหยังบ่
กูบ่มักผ้า
ตัวนี้อยากว่างเนาะ
อืมมันบางแฮะ ไปขายต่ออีปู พอแล้วบัดนี้ เอามา
เยี่ยงซ้ำนี่
โอ้ขอยเสียดายอ่ะคนที่จริงความหมักเลยตัวนี้แต่ว่ามันเขิน
และที่จริงหันงาม
งามน่ารักเลยแหละ
<laughs> เขาดักดาดกับตรงโป๊กเนาะ
ตรงตรง
เออจังถามอีปูขายมัน
ไปยังไง
ขายอีกแล้ว ตัวนี้ใหญ่แห้งอะไร
ใหญ่แห้งจังว่า
ข่อยยังว่าใหญ่นะ
ใหญ่แห้ง
เจ้าใส่วันนี้จะตุ่มเอา
ซ้ำน้องลาดกับเจ้า
อืม
อีกอย่างก็ซ้ำเจ้าจะสูง
แม่
งามเห็นบ่ข่อยเลือกฮะ
งาม
เนาะสีสดใสแบบฟุ้งฟิง
สวยมุ้งมิงกุ้งกิ้ง
ป้าพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อเป็นคลิปแบบมอลอกตอกแตกของสาวๆเนาะสามอันของสามสาวแต่ละมื้อว่าเฮ็ดหยังนี่แหละสั่งเครื่องมาแล้วก็สิลองมาแกะเบิ่ง
แต่ละมือเห็นยังสั่งเครื่องมา
สั่งเครื่องมาแกะ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายเด้อ
มืออะไรก็แซงขึ้นนี่เด้อ